ครับวันนี้วันที่อะไรนะสิบเอ็ดเนาะ เดือนธันวาคมปี สองศูนย์สองศูนย์ ลองใกล้กันก่อน กี่ขวบครับน้องมี่ กี่ขวบ อยู่ปไหนปสี่ใช่ไหมครับ ลองใกล้กัน แต่ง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 วันนี้ขอได้ กางเกงใหม่ เดี๋ยวรองเท้าเก่าเราไปซื้อที่ไอไอคอนสยาม แตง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  แตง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 หันหน้ามาหันหน้ามา แตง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  สายฮาพาเพลิน โอเค บ๊ายบายสายฮาพาเพลินสายฮาพาเพลินเจอกันที่ช่อง TikTok search หาคำเลยครับว่าดากดำ เจอหน้าคนนี้ ฮาแน่นอนบ๊ายบาย